แป้ง นางแป้ง
จ๋าพ่อ
เออ นี่ พี่สาวเองเนี่ยเขาจะเปิดร้านตัดเสื้อในเรือน เองว่าไง เข้าท่าไหม
เข้าท่าดีจ้ะพ่อ ไม่ต้องเสียค่าเดินทางไปร้าน ไม่ต้องเสียค่าเช่าห้อง ทำร้านด้วยจ้ะ
แล้วเองมีน้ำใจจะช่วยอะไรพี่เขาบ้างไหมล่ะ
โอ๊ยแม่ อย่าไปคาดหวังอะไรให้มันช่วยหรอก มันอะนะขายกล้วยฉาบรวยไปแล้วไม่สนใจอะไรพี่น้องมันหรอกแม่
เออนี่แป้ง เอ็งไปช่วยพี่สาวเองเนี่ยเขาแจกใบปลิวที่ตลาดก็ได้นะ
ได้สิจ๊ะพ่อ แต่ฉันเนี่ยไม่ช่วยใครฟรีๆหรอกนะ นี่ยายน้ำมนต์เนี่ยมันเขียนป้ายให้พี่อบ พี่อบก็ต้องให้ค่าจ้างมันสิ เออพี่ ร้านจะเปิดเมื่อไหร่เหรอจ๊ะ
เสร็จเมื่อไหร่ก็เปิดเมื่อนั้นแหละ
ลุงกำนันน้าเผือก สวัสดีจ้ะ
ได้ข่าวว่า น้ำอบจะเปิดร้านตัดเสื้อผ้าเหมือนกัน
ลุงกำนันให้พี่อบออกจากที่นี่ พี่อบก็ต้องหาสัมมาอาชีพทำเท่าที่ทำได้ค่ะ
แล้วทำไมไม่ไปทำอะไรอย่างอื่นล่ะ อย่างเช่นทำขนมทำห่อหมกหรือทำอะไรก็ได้ ทำไมต้องมาเปิดร้านตัดเสื้อเหมือนกัน
นี่แป้งเพิ่งรู้นะคะ ว่าที่ตำบลนี้เนี่ยมีผูกขาดอาชีพด้วย ห้ามคนอื่นทำเหมือนลูกสาวลุงกำนัน
แป้งล่ำ ให้มันรู้จักนิ้วก้อยหัวแม่มือบ้างนะ
ช่างมันเถอะไอ้เผือก ไอ้แป้งมันก็เป็นคนปากกล้าอย่างนี้แหละ
ยังไงยังไงพี่น้ำอบก็สู้คุณเกสรไม่ได้หรอกค่ะ ทุนก็ไม่ได้มีมากมายทำงานอยู่บ้านทำคนเดียว ลูกจ้างก็ไม่มี จากเย็บผ้าเก่าๆก็ของแม่ หน้าร้านสวยๆก็ไม่มี หุ่นโชว์เสื้อสวยๆแบบนี้ก็มีแค่ตัวเดียวค่ะ
แทนที่จะเปิดร้านนะ พี่สาวเองควรจะรีบมีลูกมีผัวไปซะ ควงกับนายช่างกล้ามาตั้งหลายปีแล้ว แล้วยังมาทำตัวเป็นสาวโสดยั่วแฟนชาวบ้านไปวันๆทำไม
ลูกสาวผู้ใหญ่เข็มก็แบบนี้แหละ ชอบทำให้หนุ่มๆตำบลนี้วุ่นวายมาตั้งแต่สมัยแม่น้ำหอมละ คนหนุ่มคนแก่แทบจะฆ่ากันตาย พอมาเป็นแม่น้ำอบ ก็เอาตัวเข้าไปลอกกระสุนปืนเมียชาวบ้านเขา
มันน่ากลัวนะแป้งเอ้ยที่มายุ่งกับปลัดขจร ไอ้ที่ไม่รู้เจ้าชู้สะสมผู้หญิงไว้กี่คน แล้วถ้าเกิดมีใครมันหึงหวงเข้า แล้วแอบมายิงกระบาลเอาอ่ะ ลุงกำนันไม่รู้จะช่วยยังไงไหวนะ
อ้าว แบบนี้คุณเกสรก็น่าเป็นห่วงที่สุดเลยสิจ๊ะ
ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ